ที่ฟังซีดีมา2 ปีแล้ว แล้วปีที่แล้วได้ส่งการบ้านหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อบอกว่าปฏิบัติมาถูกแล้ว ขณะนี้มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบ รู้สึกแบบไม่มีกิเลส ไม่มีความโกรธ ไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรจนรู้สึกว่า เข้าใจตัวเองผิดหรือเปล่าว่าเราปฏิบัติมาถูกจนไม่มีกิเลสแล้ว
พี่ใช้ตรงไหนเป็นตัววัดคะว่าไม่มีกิเลสแล้ว
มันไม่มีความทุกข์ ไม่มีความโกรธ
ไม่มีกิเลสในที่นี้คือเป็นพระอรหันต์เนาะ
ไม่ใช่
ไม่เอา ถ้าถามที่พี่เข้าใจ
กิเลสน้อยมากเลยค่ะไม่ค่อยอยากได้อะไรเลยในชีวิตเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเนาะตรงนี้ตกลงพี่ยังมีกิเลสไหม
คิดว่านิดเดียว
ถ้าไม่มีนะถ้าไม่มีนี่คือพระอรหันต์ โอเคตกลงยังมีนะ ยังมีกิเลสแต่น้อย
น้อยอะค่ะ
ในความเข้าใจของพี่เนาะโอเค
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความรัก
ไม่มีความทุกข์
ไม่มีความโกรธอะไรเลยอะค่ะ
โอ้มันเป็นอย่างนี้มานานเท่าไหร่คะ
ก็เลยรู้สึกว่า มันผิดปกติอะ
ใช่ผิดปกติแน่นอน <laughs> พี่เก่งตรงพี่รู้ว่ามันผิดปกติ แล้วกล้าที่จะถาม
ค่ะ
เพราะบางคนเขาก็อาจจะไปเปิดสำนักแล้ว เพราะดิฉันหมดกิเลสแล้วอ่ะเอาเรื่องจริงนะเรื่องจริงบางคนเข้าใจอย่างนั้น พี่เห็นจิตขนาดนี้ไหมมันหลบทุกข์อยู่นะ
จิตขณะนี้ทำไมนะคะ
มันหลบทุกข์อยู่
ไม่เห็นค่ะ
พี่หายใจดูนะคะว่ากลางหน้าอกหนักๆบ้างไหม
มีค่ะ
นี่แหละ เนี่ยมันเป็นเซฟเฮาส์ จิตมันเข้าไปหลบอยู่ในนี้แหละ พอมีอะไรที่เรารู้เลยว่าอันเนี้ยเดี๋ยวฉันจะต้องโกรธหรือฉันจะต้องทุกข์เนี่ยมันหลบเลย จิตมันหลบเข้าไปอยู่ในนี้เนาะ แล้วใครจะมาว่าอะไรเอาไม่เป็นไรละ ได้อะไรก็ได้ยังไงก็เอาไม่เป็นไร เพราะเราตั้งรับแล้วไงนึกออกไหม เพราะนั้น อาจจะยังไงก็ได้ละเพราะเราเอาจิตตรงนั้นอ่ะมันหลบอยู่ในตรงเนี้ยในเซฟเฮาส์เรา
แล้วต้องทำยังไงอะคะ
ดูก่อนค่ะรู้ก่อนรู้ก่อนพี่เห็นก่อน
รู้ก่อน
พระเจ้าสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันนะ ในศาสนาพุทธเนี่ย ถ้าเราเป็นชาวพุทธ ที่สุดของชาวพุทธคือต้องพ้นทุกข์ พระเจ้าสอนอีกหน้าที่ต่อทุกข์คือรู้ รู้เพื่ออะไรรู้ทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นถึงเห็นธรรมเนาะ อันเนี้ยพี่ดูก่อน เราเห็นแล้วเนาะตัวทุกข์ตัวเนี้ยเราอ่ะมีน้ำหนักตรงกลางหน้าอก
มีค่ะ มี
นั่นแหละค่ะก็ไปดูตัวนี้แหละ คราวนี้รูปแบบพี่ทำอะไรอยู่อะคะ
เดินค่ะ เดินมันก็
เดินวันละเท่าไหร่คะ
ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งเดินรอบๆเหรอหรือว่าเดินจงกรม
เดินรอบสนามบอล
อ๋อแล้วเดินจงกรมจริงๆมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี นี่แหละ
ก็สวดมนต์
พี่เดินพี่ชั่วโมงหนึ่งอ่ะพี่เดินจงกรมไหม คือเดินเนี่ยนะ
รู้สึกตัวบ้าง
ถ้าเรารู้สึกนั่น
ค่ะ
ถ้าใน1ชั่วโมงนะแล้วพี่เดินแล้วรู้สึกตัวบ้างเนี่ย
ใช่
อันนี้เราต้องบอกว่าเราเดินออกกำลังกายเนาะแล้วก็เจริญสติได้บ้างไม่ได้บ้าง
<chuckles> ค่ะใช่ค่ะ
แต่ถ้าทำรูปแบบเพื่อให้จิตเนี่ยมันมีความตั้งมั่นเนี่ยอันนี้เท่ากับเรายังไม่ได้ทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นต้องกลับมาทำตัวนี้ละค่ะ ไม่งั้นมันก็จะฟุ้งไหล
ความรู้สึกที่ไม่มีทุกข์ก็เลยไม่คิดว่าต้องทำไงคะ
ข้อเท็จจริงถ้าเราดูเป็นเนาะ
อ๋อ
อย่างที่วันนี้หลวงพ่อสอนเราดูเนาะ
ค่ะ
ร่างกายมันทุกข์ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่เราไม่เห็นมัน
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เข้าใจ
แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราเจริญสติไปทำสมาธิที่มีความตั้งมั่นเราจะเห็นจริงๆในร่างกายนี้ทุกข์ทั้งวัน มันมีเรื่องทุกข์ของมันทั้งวันจิตใจนี่ก็วุ่นวายทั้งวัน
อันนี้ก็มีค่ะพยายามนำคิดตัวเองอยู่ว่าเออนี่ปวดฉี่แล้วอะไรเงี้ยต้องเข้าห้องน้ำเป็นความทุกข์ตลอดเวลา พยายามคิดนำใช่ใช่
อันนี้เราคิดใช่ไหมพอเราคิดนี่แหละจิตที่มันไม่มีกำลังสมาธิที่ถูกต้องมันจะฟุ้งแบบนี้แหละค่ะ แล้วยิ่งถ้าเราภาวนามันก็จะฟุ้งในธรรมะ ว่าอันนี้เราไม่มีอันนั้นเราไม่ใช่อันนั้นเราหมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นธรรมดานะคะ เอา เราก็เอาเหมือนกัน เมื่อกี้พี่บอกเอาเราก็เอาเหมือนกัน
นึกว่าไม่มีกิเลสแล้ว
ถ้าไม่มีกิเลสก็ถึงถามพี่ว่าคำนี้บัญญัติเป็นพระอรหันต์หรือเปล่า เพราะว่าพระอรหันต์ภูมิเดียวที่ไม่มีกิเลส
ค่ะค่ะ
นี่แหละพี่เห็นไหมเราฟุ้งในธรรม
ต้องกลับมาดูตัวเองค่ะ
ค่ะกลับมาทำรูปแบบ
ค่ะ ได้
พอกำลังมันไม่มีพอไม่มีปุ๊บเนี่ยพี่เข้าใจว่าพี่ดูจิตได้ข้อเท็จจริงมันไม่ถึงจิตแล้ว
อืม
นะหลวงพ่อก็ผ่านอย่างนี้มาเหมือนกันนะ ที่ท่านบอกท่านไปกราบท่านพระอาจารย์หลวงตาเนาะ
ได้ยินเทปนี้ค่ะก็เลย
ใช่นั่นแหละค่ะอันเนี้ยดูไม่ถึงจิตละ เพราะกำลังไม่มีเลย
ต้องมีโยนิโสมนสิการ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สมถะต้องทำวิปัสสนาต้องเจริญนะคะค่ะ
ค่ะ
โอเคเนาะ